โอ้ยกู มันตีตอนไหนดีวะ
จะรอล้างเนี่ย
เป็นแทงยังไงวะไอ้
ตีมึงแรงขนาดนั้นเลย
ไม่มี skill แบบ
ก็ต้องแบบใกล้จบเลย
นี่ไง
อันไม่ทันอันนี้กูหลบไม่ทัน
อันไหนสีเหลืองวะ
นี่ไง
คิว
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แล้ว เออนี่ทำได้ละ
เออเออล้ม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 ได้เวลาแล้วปะวะได้เวลาแล้วปะวะ
ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
ตี อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เหยียบไป
ไอ้ ไม่ไม่กูจะชนะกูจะชนะ
ยา เอามาโดดหนีกู
สกอร์สตาร์เบอร์ทีม
เหี้ยไอ้บอสเอ๋ย
โอ้
เอ้ยคิว
สัส
ย
พลังสกอร์ ไอ้พวกเงา
ไอ้ยิ้มก็เหี้ย
เซฟเป็นปี
เฮ้ย MVP ของเราวะไม่ใช่
ไอ้มันโดดอะ
ดี
นี่สบายใจไม่มีใครแย่งเล่น
ไม่มีใครอยากเล่นเอ๋ยไอ้เหี้ยนั่นหรอกไอ้สัส
ไม่มีใครแยกเล่นตัวกู
เมื่อกี้ได้ดาบใหม่มานี่วะ
ไม่มีใครแย่งกูเพราะเพื่อนกูไม่เบียว
ไอ้เหี้ยดาบไอ้แชมป์มันเป็นสีชมพูวะไอ้เหี้ย
ขวานสีชมพู
มันดาบมันเปลี่ยนสีเหรอไอ้ขอขวานมันเปลี่ยนสีเหรอวะ
มันต้องมีหน้าจอเลยหรือเปล่าเนี่ยกูไม่เห็นมีที่อะไรเลย
อะไร
ไอ้อันนี้คนอื่นด้วยเหรอวะ
ใช่20 คนไง
นี่มีไอ้นี่ด้วยไง
เฮ้ยกูแดชได้โอ้โคตรเท่
แดดรัวไม่เหนื่อยด้วย
นี่ไงมีไอ้โรนเหมือนกูด้วย
เอ้ยพวกมึงอยู่นี่กันนี่เอง แย้มดูดิ
อ๋อมันคือไอ้โล้นแชมป์ เอ้าก็สีชมพูเหมือนกันด้วย
ไอ้แชมป์มึงดูดิเวลาตัวละครกูฟันเสร็จแล้วมันเป่าคอมโบไม่จบมันจะล้มเลย ไอ้ยังง่อย
ถามจริง
เออมันง่อยสัตว์เลย
ตัวเออจริง
ก็มันเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัส เรื่องจริงที่ไอ้เหี้ยใครไม่สัส
พวกปืน
เออ
โอ้ยคิวยิ้มโคตรทุเรศ
บ้าเหี้ยคิวมันน่าเกลียด
โอ้
เลยสัตว์
เห็นแล้วอยากเตะมึงดูท่าวิ่งมาดิ โคตรเหี้ย
ตัวร้ายตัวร้าย
ว้าว
บินดีกว่า
โอ้โหเกลียดท่าวิ่งเลยสัส
ไอ้ที่บุกไปแล้วว่ะที่พี่โตคุ้ง
ชีตูดคุณ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เออ
skill กูยังไม่ปลดล็อกเลย
ต้องเวลอัพก่อน
เออ
ดูพลังดาบเวทกู
กูจะฮิว
เออเลิกเบียวดิ
เล่นเกมเบียวแล้วบอกเลิกเบียวดีกว่า ทางไหนดีครับ
เกลียดท่าวิ่งเลย
บินดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่ชอบท่าวิ่ง
ไป
เฮ้ยบินไงอ่ะ
กดกระโดด2 ครั้งอ่ะ
กูบินไม่ได้ เป็นกระต่ายกู
ได้
ดูไม่ได้
บินไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเรียบร้อย
เราไม่ใช่มาจากภาคไอ้แฟรี่อะไรนะ
ตัวกูไม่ แล้วตัวไอ้นั้นโดดโคตรสูง
เออเจอรี่
เออ กูเป็นกระต่ายไงล่ะ
เข้ามา
เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ
กล่องป่ะ
<laughs> เกลียดไอ้เหี้ยคิวไอ้
ตีได้นะ
เอ้ยมันระเบิด
สัส ตอนบินมันยังเอ๋อเลยมึงบินดิ
อ้าวกูมาทางตันนี่หว่า
บินดิ
ถูกสร้างมาเพื่อถูกบูลลี่
โดนลัดไอ้แชมป์โดนลัด
ตรงนี้มันพื้นที่ว่างเปล่านี่มันไม่มีเอ้ยนี่ไง
แย่ว่ะ
มีมันมี
ตอนนี้มันไปไม่ได้เหรอวะ
ทางนั้นมาตัน
มึงอย่า
ได้ไว้ดีกว่า
ไอ้แชมป์อ้าว
มึงอย่าเชื่อแมปมากเลยบางทีแม่งกระโดดได้
มีมอนอยู่
เออว่ะ เหมือนอันนี้ป่ะในห้องรับคิริโตะ
มัง
เกมมันจะทำขนาดนั้นไหม
ไอ้สัตว์มอนตก กูก็ตก
ไปได้ไปได้เป็นการกระจัด
การกระจาย
เราไม่ต้องอ้อมกลับ
ทางตรง
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
ไปเลยคิริโตะคุง
<laughs> คิโตะคุง
ไปเลยไอ้ดำหัวโล้น
โอเค
<laughs> เฮ้ยอันนี้ยิงไม่ได้เหรอวะ มันเป็นแร่อะไรอะแร่มิเลเนียมวะ
เย็นสองคน
แร่ไวเบรเนียม
เฮ้ย
เนี่ย
เชียเทสัตว์
ลอง
ไอ้เหี้ยโคตรเออ
เฮ้ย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 
กูมีร้อยตาย
เชียนี่
ว้า
ไอ้แกมัน
มึงว่าถ้ากูเอ๋อเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
ขวานสแมช
เฮ้ยหลุมดำใครวะ
ไม่แพ้
ต้องไปตรงไหนต้องไปจุดเรืองเลย
เฮ้ย ลองไปนี่ไหมสำรวจไหม
เฮ้ยไป ไป
เราเล่นแบบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
เผื่อมี แต่ว่ามันใช้เวลาเดียวกันนะแบบอีก16 คนจะไปถึงบอสก่อนเราอะไรเงี้ย
อ๋อปล่อยแม่งไปดิเราไม่รีบไง
เออ
ตอนนี้เสพบรรยากาศเสพบรรยากาศ
เออ
วนวนวน
ตัน
ไม่มีอะไรแล้ว
อ่านเออกากชิบหายเหี้ยอะไรเนี่ย
หมดแล้ว
ไม่มี
บอส
ไม่มีของอะไรเลย
อะไรบ้าง
สแกน
เราก็เป็นพระเอกจริงๆทุกท่าทางมึงนี่หล่อทุกอย่างเลยจริงๆ
ว้าว
<laughs> ส่วนมึงก็สมแล้วที่เป็น <laughs> ตัวร้าย
ตัวเอ๋อ
เออจริง
เอามาฆ่าเขาเมื่อเขามาหล่อแต่มาฆ่า
<laughs>
อย่างที่วินมัมไอพี่โหน่งได้กล่าว
อ๋อเลือดกูยังไม่ลดมันคือยาเพิ่มเลือด
เลเวลอัพ
ไอ้ขวดเลือดที่มันเติมยังไงวะ เก็บ
ตายกันใหม่
เติมได้ด้วยเหรอ
เติมไม่ได้เลยว่าแบบ ใช่แล้วใช่เลย
เหมือน
ใช่แล้วใช่เลยมึงต้องตายก่อน
เออ
เออ
เอ้ามึงยังอยู่เกมก็ปรับมาเป็น จอเล็ก
อ้าว
เอ้า
ว้าว
ยังเอ๋อ
เอ้า ไอ้เหี้ยเออจริง เออยันเกม
กูจะตายแม่งใช่ท่าที
เอาแบงโคกับดาบฆ่ากิน ย่อ ออกมาสมอนเนอร์ของข้าย่อ
ไอ้เหี้ยนี่อึดจัด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนกูโลเพแล้วไอ้สัตว์
อย่าให้กูโลเข้าไปมากๆกว่านี้เดี๋ยวกูจะน่ารังเกียจกว่าเดิม
อืม เจ็ดมัน
วิ สไลด์
NTR มัน
ตู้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 
นี่เสียงตัวไอคิวอะ
เออย่า
ถ้ากูเล่นเกมจอเล็กไอ้
กลัว
สัส
level up แล้ว
โอ้ตาย
เปิดกองกาชา นี่อะไรเก็บแม่งเลยที่
เออกูเอา movement speed
ไปไหนต่อดีวะ
เฮ้ยไปไหน
เหลือข้างล่าง
เออไปตรงนี้ก็ได้
เปล่า
สีเหลืองเป็น objective หลักอะถ้าเกิดไปจะไปถึงบอส
ได้ได้ ใช่ใช่
อืม
เอ้ยเหี้ยแต่เราไม่เน้นไง
จริง
มีพายุด้วย ตัวกู
การกระจัดลงไปดีกว่า
ทำไงวะ
ไอ้
แล้วเดินไปเลยไอ้เหี้ย
มันไม่เอามันไม่ต้องตามแบบหรอวะกูรู้
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
แม่งแบบ
ไอ้สัตว์กูบอกแล้วแม่ง
ว่ะ ไอ้เหี้ย
แบบมันสแกมมึง
แบบแม่ง
โอ
แบบก็เออ้
ว้าว
สแกม
กด select ดูได้นะว่าตรงไหนยังไม่ได้ไป
ไปตรงไหนวะ
เราต้องไปด้านล่างว่าสี
นี่ไงตรงสีเหลืองไง
เหลืองไง
อันนี้เป็น objective หลักใช่ไหม
อืมใช่เหลืองตรงนั้นนะ
กด map อ๋อมันกด map ได้นี่หว่ากด touch map
กด select ข้างปุ่ม start
อ๋อ อ๋อสีฟ้าสีมัน
อ่ะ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 
อ๋อไอ้ เกาะนี่มันมีลืมไปเลย Level up
ไปได้ประมาณนั้นนะ
ก็ได้ว่ะเอ๊ะเหมือนสกายดิมเลยเอาแล้วทำไมพวกมึงไปกันแล้วแต่กูค้าง
ตรงไป ได้ดิ
กูโดดไม่ขึ้นตรงเนี้ย
อ้าว
อ้าวอะไร
ไม่ได้
อันนี้มันใต้ดิน
ไม่ได้ไอ้สัส
อันนี้ map ใต้ดิน
ต้องไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ เอาลงไปด้านล่าง
เออมันมีใต้ดินเนี่ย
เราต้องไปทางที่ถูกต้อง
อ้าว มีมอนอยู่ โอคิโตคุงสมาช
อ๋อใช่แชมป์เอง มึงกดวิ่งเร็วกันเป็นใช่ไหม
เป็น
เป็น
เออ
เฮียโคตรชอบเสียงพากย์เฮียแกเฮียเสียงพากย์โอดิโอ
กันภาคดีโอ
เออตอนนั้นเหมาะกับมึงแล้วไอ้คิว
เสียโอ
วารี
<laughs>
มูดามูดา
ไอ้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ถ้ำที่เราเข้าตอนแรกวะ
บอก
เออกูไม่ใช่ว่ะ
กูจำไม่ได้แล้วอะ
ใช่แล้วแหละ
ใช่ใช่
เออนี่ไงกล่องเปิดไปแล้วไอ้สัส
นั่นมันบอกให้เรามาตรงนี้นี่คืออะไรมีประตูวาร์ปเหรอ
อืมน่าจะแบบจุดสุดท้ายของภารกิจ
เนี่ยชีนอนมันจะยิงไกลแค่ไหนวะสไน อยากลอง
รู้แมปอะยิงไปช่วยเกาะเพื่อน
ฮะยิงไปช่วย
กูถามจริงแม่งช้าอยู่แล้วโดนต่อยออกไป
ไอคิว ไอคิวไม่ยอมตีคิวไอคิวรอ
โคตรเฮีย
NTR กล่อง
น้อง
เฮ้ย
<laughs>
NTR
damage
กูคือนัก NTR ไงล่ะ
ทำไมไอ้บุกมันวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลย
มันเป็นพระเอกไง
มันคริโตไง
คิริโตะไง
ไอ้สัตว์
มันใส่มันเอาอันนี้มา
ยังไม่มีแดช
ต้องเร็วขึ้นอีกไง
มี skill ที่มันวิ่งเร็วอยู่
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ต้องเก็บ
วิ่งเร็วเท่าไอ้นั้น
แล้วทำไมมึงวิ่งทำไมกูวิ่งช้ากว่ามึงไงแชมป์
ขาสั้น
มึงขาสั้นไง
ไอ้เหี้ยนี่สัตว์ยิงหัวแบะเลย
ลาลาเฟล
ถ้าเป็นในแม่มึงโดนจับเย็ดแล้ว
เฮ้ยสัตว์
เมะเรื่องเฮียอะไรแหละ
ไม่เรื่องเหี้ยอะไรมึงดูจากไหนเนี่ย
ปกติไอ้กู
เอ็นไตเลย
ดูตัวกู
คนอย่างนี้นะ
มึงดูเว็บนะเปล่าเว็บไฟเปล่า
เว็บไปแล้วด้วย
ดูหมด
เว็บไฟอะ
เฮ้ยเฮียกูวิ่งผ่านมอนมาเฉย
นะ
ไม่ให้รอดไม่ให้พวกมึงรอด
คอเนาะ
มอนเป็นที่อะไรอย่างงี้
นี่มันที่เดิมหรือเปล่า
เนี่ย
มันนี่มันพาเราไปเอากล่องเฉยๆป่ะ
กูวาร์ป ออกมาให้เราเข้าวาร์ปเลย
เออ เวลา
เข้าไปอะไรเข้าไปตีบอล
ใช่เนี่ยพวกเฮียนั่นน่าจะมากันละ
ไอ้เหี้ยกูกระโดดแล้วแม่งเข้าว่าไม่โดนไอ้หน้าหี
โชคดีครับ
เอาติดคลีดิวะ
ติดขี้นี่มันจะเขียนว่าอะไรวะ
ตัวเลขมันจะ
วีกับว่าขี้
ชัดขึ้นไหม
เออกูดูไม่ออกเลยอะไรติขี้ไอ้สัส
กูตีขึ้นแต่ weak point อะคือไม่รู้เลย
เออขึ้นแต่วีพอยต์อะ อ๋อมันเลขตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวหนังสือสีทองใช่ป่ะ
ไม่
โอ้ชิต
ไม่มีเลยต้องสีทอง
โอโนโด กล่อง สัตว์ไม่ได้ฮิว
เออ นี่ไงเอ้ยเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
เออจัดไป จงออกมาดาบพิฆาต แบ็คโอ
เดี๋ยวมันมี ลองบอสมั้งแบบเฝ้ากล่องลับอยู่อะกูเดินเจอเมื่อกี้เดี๋ยวลองไปดูก่อนเข้าไปหาบอสใหญ่ อ่ะอันนี้เราไปแจมเขาเลยก็ได้
มาฟาร์มเวล
ตรงนี้เอาเฮียมีน้ำด้วยวะ
เออต้องขึ้นสะพาน
ใครอยากใครอยาก
โอ้มันตีคิตตัน
อันตี
ไอ้ตันจะแตกแล้วไม่
โอ้ อย่าให้มันทำได้ ลงมา
เล่นไงวะ ปาบลูส
ทาบูส
เฮ้อตู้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 
อ่า
ตู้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 
ไปไอ้สัตว์
ตู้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 เชียเทศาสตร์โคตรเบียว เฮ้ยสมัยจีสมัยจียาฮู
<laughs>
กดทันว่ะ เราสวิตจีกันว่ะดิบุก
เออ
อ้าว ว้าว
วิจี
โอ้ กูจะแตก
ล้อ
รออ้อ
โอ้
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยกูตายเลย
ยเหี้ยเหลือ 21
โอ้ยกูตายกู
อะไรวะ
ไอ้สัส
ตาย
โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
หนีหนี
ยโดนดีอะไรตายวะไอ้สัตว์
หิวแป๊บ้
โอ
ชุบกูหน่อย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 
ขอบใจอาริกาโตคิริโต
เดี๋ยวไอ้แชมป์มาอยู่ต่อหน้าไม่ชุบด้วยนะโคตรเหี้ยเลย
ชุบกู
ตาย
ไม่มีใครชุบกู
ไอ้แชมป์จะเดมันหน้ากู
เรียบร้อย
แล้วมันชุบยังไงอ๋อ
เป็นการระวังกด R1
กูไม่กลัว กลัว กูตายแทน
กูมาแล้วกูมาแล้วโอ้เชิด
กูชุบอยู่
ชุบอยู่
เฮ้ยทำไมมันชุบพร้อมกันได้วะมันเร็วขึ้นเปล่า
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไม่รู้
เอาตัวไหนดีมึง
สมัช
เอาตัวไหนดีมันอึดทุกตัวเลยเอาตัวเลือดน้อยดีกว่าวะ
เอาลูกตาก่อนไหมลูกตาจะตายแล้วลูกตาเออลูกตาลูกตา
กูเพิ่งเกิดใหม่กำลังวิ่งไป
กูจะตายละ
โอเคลูกตาแตก ขยักขยัก
เฮ้ยคือเฮ้ยคือ
กู
ออกมา
ใส่ skill แล้วแม่งล็อกไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไปยืนอยู่ข้างบนไอ้สัตว์ เรียบร้อย
ว้าว
Gate open
เกิด
เปิดผนึก
ยังเข้ายังไม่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 เข้า
บอกคู่กันก็มา
โอ้
เข้าไปแล้ว
ไอ้
อ้าว
อ่า
อ้าว
แล้วเรา
มีคนเข้า
นี่เหรอ
เข้าเลยเข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้
ไปแล้ว ทำไมวะจะไปฟาร์มเหรอ
อย่าไปอย่าบอสลอง
บอสจบ
มันมีบอสรับอยู่
เราก็ปล่อยแม่งไปดิแล้วให้มันตีบอสกันไปอ่ะ
มันไม่ทันแล้วไงมันต้องอย่าเพิ่งเข้ามา
งานละ
เฮ้ยมีคนเล่นตัวอื่นนอกจาก
นี่ไง ฮิวตรงนี้ได้ ฮิวตรงเสา
อ๋อ
บอสชั้นหนึ่ง
ยิงคิดตันดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา ถามว่ายา
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
God mode เปิด God mode
ไอ้เหี้ยแฮกแบบหัวแฮกแบบ
ตัวกูแม่งเวลาใช้ท่าแล้วมันยิงแม่งไม่ได้
ก็
เปลี่ยนมุมยิงไม่ได้โคตรควาย
อุ้ย
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เอฟเฟกต์แม่ง
อันตีโซ่พิฆาต NTR
โอ้
อ้าวกู
มันใช่อันติเหรอวะ
เฮ้ยโซ่เฮียได้แรงนะเว้ยเราไปเล่นไป แต่มันมี skill หนึ่ง skill warp
โอ๊ยโอ๊ย
กูก็มีอันตีกูสมาช
ไม่ใช่ กูไม่ใช่กูเก็บไว้รับกูเก็บไว้รับ
เก็บเวลาโอ้ย
แล้วมันได้อะไรได้ได้เวลได้ของ
ได้หล่อ
ได้หรอ
เหรอ
ได้หล่อ
เออ
อ๋อ
ได้ขึ้นตอนจบ
หน้ามันจะโชว์ใน cutscene
ว่าไอ้เฮียเนี่ยมันชิลาดนะ
มันจะตายหรือยังอ่ะ
แต่เหลืออีก
ตามเบอร์สตีฟแล้วพี่ตาพุง
สองหลอดไอ้เหี้ย เหลืออีกสองหลอดไอ้สัตว์
อันนี้เพิ่งหลอดแรก
เอาเหรอวะ
สวิตโอ้กูติดตันอยู่กูสวิตไม่ได้ ไอ้แชมป์มันส่งมา
ไปสตาร์บัคซิงหรือเปล่า
กูเห็นมันเป็นใครไม่รู้ส่งมา
เออสาวสี
กัน
ยังไงก็เป็น
พวกมันตีกันทีละเท่าไหร่เนี่ย
ได้นะตาเบอร์ตีบอย โอ้หิวหมดแล้ว
เบรกดาว
โอ้ โอ้ยิงอยู่
อย่าเพิ่ง
เดินไปดิ โอ้ย ไอ้ตัวละครแม่งหมด
อัดมันอัดมันอัดมัน
ดาว
เร็วเข้าที่ไม่ตกคง
สวิตจี
สวิตเจ เอ้าโดนไทยต่อยวะเนี่ย
มันส่งสวิตจีให้เพื่อนยังไงวะ
ไม่รู้อะ
มันจะขึ้นมาจังหวะของมันเอง
อัตโนมัติเงี้ย
มึงต้อง parry บอสให้ได้ก่อน
กูใจไม่ดีไม่ได้กู
กูแพ้รี่ยังไงไอ้เหี้ยกูใช้ปืนว่าแต่ว่า
skill กูนี่
ไอ้แชมป์ไป parry เลย
ตรงไหนวะ
กดป้องกันตอนบอสตีไง
ไม่เห็นมี ไม่เห็น
โอ้ย
กูพูดไปเรื่อยกูไม่รู้ทำได้เปล่า
อ้าว
อ้าว
แต่ parry แม่งก็เป็นระบบชูโรงของ
มาแล้ว
Sword Art เลยด้วยมันควรจะทำได้นะ
มันมี perfect guard อยู่มันไม่น่าใช่ parry มันอันนี้ไงที่เป็นวงให้มึงไปยืนในวงเหลืองๆที่ไอ้รู้เลย
อ๋อ ใช่เพราะว่าถ้าในการ์ตูนอะมันจะสวิตช์มันก็คือต้องมีคนหนึ่ง parry ตวัดอาวุธบอสอะ โอ
โอ
เออกู้แดชห้ลบได้ด้วยว่ะไอ้ท่านั้นอะโคตรเฟี้ยว
หลอดท้ายแล้วหลอดท้ายแล้วยัดแม่
ไปแล้ว
ไม
กูเลยตัวข่วานแล้วกูตีไม่ทันใครเลยสัส
<laughs> ได้ตัวเดียวกับไอ้แชมป์เลยเฮีย
ตัวกู
เอกิสโอ๊ย
มันกลุ่มคนที่ใจรักใน
เอ็มคิวจะตาย
คนดำ
โอ้ฮิว please
ระวังระวังระวังมันง้าง
เอ้ยไปยืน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 ประจำที่
เราต้อง
ยืน
ไปยืนตรง
ยืนเหรอ
ใช่เหรอวะ
วง
ยืนก็เฮียแล้วมัน skill
มันมีช่วงจังหวะตะแกให้ยืนในวงน่ะ
มันต้องสีอื่นไอ้เฮียไม่ใช่สีแดง
ไอ้เหี้ย
กูเข้าไปยืนแล้วเกือบตาย
ไม่ละ
มันบินไปบินมาแล้ว
มันไม่
มันมีสีเหลืองด้วยนะตะแกเหี้ย
กูเปิด อ้าวโอ้เกือบ
เออถ้าสีเหลืองก็ยืนแต่ถ้าสีแดงอ่ะอย่า โอ้ยกู มันตีตอนไหนดีวะ
ถ้าจะรอนานก็
กูเป็นแทงยังไงวะเอ้ย
มันตีมึงแรงขนาดนั้นเลย
ไม่มี skill
ก็ต้องแบบใกล้จบเลย
นี่ไง
อันไม่ทันอันนี้กูหลบไม่ทัน
อันไหนสีเหลืองวะ
นี่ไง
skill
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แล้ว เออนี่ทำได้ละ
เออเออล้ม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 ได้เวลา
เอ
ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
แล้วปะวะได้เวลาแล้วปะวะ
อตี อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อย่าไป
ไอ้ ไม่ไม่กูจะชนะกูจะชนะ
ย่า เอามาโดดหนีกู
สกอร์สตาร์เบอร์ทีม
เหี้ยไอ้บอสเอ๋ย
โอ้
เอ้ยคิว
สัส
ย
<laughs> พลังสกอ ไอ้พวกเงา
อ่ะยิ้มก็เที่ย
เซฟเป็นปี
เฮ้ย MVP ของเราวะไม่ใช่
ไอ้มันโดดอะ
ดีไม่ปาร์ตี้ดี
ในลาดโว้ย
แล้วมี item ร้านไหมไม่มีป่ะ
ไม่ได้เฮียอะไรหรอกแค่ลอย
หรอ
ได้รู้ว่าไอ้เฮียนี่ขี้ลาด
คิลาดบ่คิว มันดู damage ตัวเองได้ไหม
ที่ร้านอะไรเที่ยกูอุตส่าห์เก็บ ulti ไว้ตั้งแต่เริ่มตี
มึงไปใช้ตั้งแต่แรกแม่งมึงใช้ได้สองรอบไรสัตว์
<laughs>